ສະບາຍດີ.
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 ແມ່ເຖົ້າຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຊຽງແມນ.
ນີ້ເປັນຄົນທີ່ນີ້ເລີຍບໍ່?
ເປັນຄົນທີ່ນີ້.
ປະເພນີປີໃໝ່ໃນສະໄໝຕະກີ້ກັບສະໄໝຕອນນີ້ຄືກັນບໍ່?
ກະເໝືອນກັນ.
ເຮັດກັນຈັ່ງໃດສະໄໝກ່ອນ?
ແຕ່ກີ້ຮອດອັນຍາມເພິ່ນວ່າວັນທີເທົ່ານັ້ນ ວັນທີເທົ່ານີ້ ແລ້ວແມ່ນມາເອົາອັນປຸກອັນນະ ຫໍພະຫັ້ນ.
ເຈົ້າ.
ຫໍພະຫັ້ນແລ້ວເອົາພະລົງມາສົງ ສົງຫັ້ນແລ້ວ ຮອດບ່າຍມາແລ້ວ ໄປກາງດອນ.
ເຈົ້າ.
ໄປບາສີລັດຖະມົນຕີນັ້ນນະ. ແລ້ວວັນນັ້ນຕອນແລງມາແລ້ວກໍລຳວົງກັນຢູ່ຫັ້ນ ເລັກໆນ້ອຍໆ ການມ່ວນຊື່ນກັນ ແລ້ວເລັກໆນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາບ້ານເຮົາ.
ເຈົ້າ.
ນະ ວັນນັ້ນແລ້ວກໍຕໍ່ໄປ ຈັກໄປເຮືອນໃຜກໍໄປໄດ້ ວັນນັ້ນນະ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. ເປັນຊັ້ນທຸກປີ.
ເຈົ້າ.
ຕັ້ງແຕ່ເຊັ່ນພໍ່ເຊັ່ນແມ່ເພິ່ນມາ ແລ້ວຮອດນັ້ນມາແລ້ວເພິ່ນວ່າບາສີວັດ ບາສີວັດ ໃສ່ບາດຢູ່ວັດ ໃສ່ບາດຢູ່ວັດຫັ້ນ ໃສ່ບາດຢູ່ວັດແລ້ວກໍແຈກເພນ ແຈກເພນແລ້ວກໍເອົາພະນັ້ນຂຶ້ນ ເອົາພະຂຶ້ນແລ້ວກໍເອົາອັນສາທຸວັດນີ້ໃສ່ນັ້ນໄປ ໃສ່ລົດໄປ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າແຫ່ວໍ.
ເຈົ້າ.
ແຫ່ວໍໄປຮອດໃຕ້ພຸ້ນ ຈັ່ງກັບຄືນ.
ເຈົ້າ.
ນະ ກັບຄືນມາ ມາຮອດເໜືອພີ້ແລ້ວກໍມາເຂົ້າວັດ ແລ້ວກໍຈົບພິທີວັນນັ້ນນະ.
ເຈົ້າ. ນີ້ ແລ້ວມີຢູ່ກີ່ມື້ງານ?
ກໍເກືອບອາທິດ.
ເກືອບອາທິດເລີຍບໍ່?
ເກືອບອາທິດ.
ເຈົ້າ. ແລ້ວມີງານໄຫນທີ່ອັນແມ່ເຖົ້າມັກຊອບຫຼາຍ? ງານບຸນ.
ງານບຸນນະ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ແມ່ເຖົ້ານີ້ຊອບສູ່ອັນ.
ເຈົ້າ.
ໄປສູ່ບ່ອນ.
ເຈົ້າ.
ບ່ອນໃດມີບຸນແມ່ເຖົ້າໄປ.
ເຈົ້າ. ຢ່າງໃນເຄື່ອງຂອງອັນບາຍສີນີ້ມີອີຫຍັງ?
ໃນເຄື່ອງບາຍສີເນີ້ຍ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນກະ ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນກະອີແຫ່ວໍ.
ເຈົ້າ.
ນຳນ້ຳຫຼວງພຸ້ນ.
ເຈົ້າ.
ຢູ່ເມືອງຫຼວງພະບາງ.
ເຈົ້າ.
ຢູ່ເມືອງຫຼວງພະບາງ ແລ້ວເພິ່ນກະອີເອົາເມືອຖ້ຳຕິ່ງ ເມືອຖ້ຳຕິ່ງມາແລ້ວ ແລ້ວກໍແມ່ນເອົາພະບາງລົງ.
ເຈົ້າ.
ເອົາພະບາງລົງສົງ ວັນນັ້ນແລ້ວກໍແມ່ນຈົບພິທີເດືອນ 5.
มาฮอดนี่แล้วก็เป็นจบ เป็นจังซั่น ประเพณีของเราอันนี้นะ
เจ้า
เป็นจังซั่นแหละเป็นจังซั่นมาแต่ดั้งแต่เดิมแต่พ่อแต่แม่แต่เส้นปูเส้นยาเพิ่นมาแหละ โอ้เส้นปูเส้นยาแห่งลิ้นไร่กว่านี้
เล่นจังใด
โอ้ ลิ้นหมดโอเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปหมดโออ่านหนังเสียนหนังสือ
บ่คือว่า เพิ่นเอาพระลงสิก่อนแล้วเขาก็บ่ได้ปะ ทุกมื้อได้ค่ำมาทุกมื้อมางานนะ
เจ้า เจ้า
มางานอยู่วัดเอาน้ำมาส่งพระนี่ทุกมื้อทุกมื้อจนเอาพระขึ้นนะ
เจ้า
จนพระขึ้นแล้วไปแห่พวงแล้วค่ำมาแล้วมาทุกมื้อแล้ว
บางเทื่อคำนี้ก็จะมา
เจ้า
คำนี้ก็จะมา สู้มือ
ตอนสาวๆสมัยตะกี้แม่เฒ่าเฮ็ดหยังช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่แม่เฒ่าก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานคือแบบที่แหละแม่เฒ่าบ่เคยปะ
เฮ็ดขนมหยังบ่เข้าไปวัด
เฮ็ดขนมแม่นว่าเฮ็ดขนมไปวัดไปใส่บาตร
เจ้า
ไปกินไปทาน
เฮ็ดอะหยังขนมอะหยังข้าวอะหยัง
ข นมอันน่ะ ข้าวต้มหรือว่าขนมแนบซั่นน่ะเฮ็ดของประเพณีลาวเฮาหั้นนะ
เจ้า
เฮ็ดขนมซั่นแหละแต่กี้นั้นบ่ได้ซื้อขนมมันเป็นห่ออย่างนี้มันบ่มีนะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้เขาห่อเอาแตะกี้หั้นนะ
เจ้า
เขาก็ใส่ทุกอย่างเงินนะผู้มีเท่าใดเขาก็ใส่ไปซั่นนะ
เจ้า
เฮ็ดขนมใส่หลังจากนั้นมาแล้วค่ำมาแล้วก็มางานทุกมื้อนะ มางานมาบาซี่อยู่นี่ ม่วนซื่นอยู่นี่โอ้จนเท้านั่นพุ่นแหละพระสาธุนี่ก็แจกน้ำแจกหยังซั่นน่ะม่วนซื่นอยู่นี่
เจ้า
ได้มีโอกาสได้คุยกับแม่เฒ่าในฝั่งจอมเพชรแบบเป็นกันเองแบบนี้แล้ว แน่นอนว่าเราต้องขอแม่เฒ่าทั้งหลายช่วยกันขับทุ้มหลวงพระบางให้ได้ฟังกันแบบสดๆด้วยนะเจ้า
อกสาวสาว เจ้าผู้สาวเอาแห กับสายสาได้ก้อยลุงเหือนไปไปควางแหกองก่อนอีเยอเข้าไป อันว่าปลาบูบ่อนแห่จอมทองเจ้ายังบ่ควางเอาดี หมู่ป่ามังป่าสากางมันบ่มามาเปลือม
เจอเข้าไป
เจอผู้พัวดอกเอื้องบ่เตืองอาต่อละแม่นอีเหียม
เจอเข้าไป
เจ้าแก้มเจ้าแก้มอ่อนอ่อน เจ้าผู้อ่อนสีไผ่เอ้ยเจ้าผู้อ่อนสีไผ่ อย่าได้ไหลน้อละลืมน้องตาตีนยืนเป็น
คืนก่อนงานบุญปีใหม่หลวงพระบาง มีงานหนึ่งที่ชาวเมืองหลวงจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นคือการประกวดนางสังขารประจำปี เพื่อค้นหาผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม ด้วยรูปร่างหน้าตา และกริยามารยาทตามแบบสาวหลวงพระบาง เป็นตัวแทนของนางสังขารประจำปี ซึ่งในปีนี้ทั้งหน่วยงานของรัฐ กลุ่มธุรกิจ และกลุ่มชุมชนบ้านต่างๆ ร่วมกันส่งสาวงามเข้าร่วมประกวดกันอย่างคึกคัก ทั้งบนเวทีและกองเชียร์ที่พากันมาร่วมเชียร์นางสังขารปีนี้กันอย่างมากมาย การประกวดนางสังขารหลวงพระบางหลายปีมานี้ ไม่ได้เคร่งครัดสนใจแต่ในเรื่องความสวยความงาม แต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานของชาวเมืองได้เข้าไปทำหน้าที่สืบประเพณี และในปีนี้ได้นางสาวแสงรัก ธรรมวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์สันติภาพ เป็นเจ้าของตำแหน่งนางสังขาร ซึ่งเธอเองก็เป็นลูกหลานของคุ้มบ้านเวียงใหม่ แห่งเมืองมรดกโลกแห่งนี้ และเป็นสาวสวยคนที่ 4 จากคุ้มบ้านนี้ที่ได้ครองตำแหน่งนางสังขารในการประกวดหลายปีที่ผ่านมา
ມື້ນີ້ຊຶ່ງເປັນຄ່ຳຄືນທີ່ສຳຄັນໃຫ້ແກ່ງານປະກວດນາງສັງຂານ ເພື່ອຈະໄດ້ຄັດ
ໃນປັດຈຸບັນ
ກັບທຸກທ່ານ ກິລິຍາມາພຽບພ້ອມ ມີແທ້ສາວຫຼວງພະບາງ.
ວິທະຍາໄລຄູຫຼວງພະບາງ. ເສັ້ນທາງຂອງການກ້າວເຂົ້າສູ່ການປະກວດໃນຄັ້ງນີ້ ໄດ້ຮັບການອຸປະຖຳຈາກກຸ່ມບໍລິສັດພູສີກໍ່ສ້າງຂົວທາງເປັນແກ້ວມະນີ ກ້າວຂຶ້ນສູ່ເວ
ສາວນີນີ ຕັນດາລາ. ຫຼວງພະບາງເມືອງງາມອະລ່າມຮຸ່ງ, ເມືອງນຸ່ງສິ້ນໄໝ, ຂວັນໃຈນັກທ່ອງທ່ຽວ, ເມືອງກ້ຽວຄຳຫວານ, ເມືອງຕຳນານຂັບທຸງ.
ເໝືອນຟ້າສ້າງແປງ ຈຳແລງໃຫ້ຮຸ່ງສົດໃສ.
ທະນາຄານ ST ເປັນຜູ້ສົ່ງເຂົ້າປະກວດ.
นางสังขารเป็นธิดา 1 ใน 7 ของท้าวกบิลพรหม ซึ่งเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ จะนำศีรษะของท้าวกบิลพรหมผู้บิดาไปแห่ประทักษิณะรอบเขาพระสุเมรุ 60 นาที แล้วจึงนำไปเก็บไว้ในมณฑปถ้ำธุลีเขาไกรลาศ ครั้นครบกำหนด 365 วัน ซึ่งโลกสมมุติว่าเป็น 1 ปี เป็นสงกรานต์ ซึ่งหมายถึงขึ้นปีใหม่นั่นเอง นางสงกรานต์ก็จะต้องนำเศียรของท้าวกบิลพรหมแห่ประทักษิณะรอบเขาพระสุเมรุเป็นประจำทุกปี โดยจะสลับกันไปจากธิดาทั้ง 7 คน และในปีนี้คือนางทุงสะเทวี เป็นนางสังขารประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีปัทมรากหรือแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพรหรือมะเดื่อ อาวุธคู่กายเป็นพระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสังข์ เสด็จไสยาสน์เหนือปฤษฎางค์ครุฑ บ่ายของวันสางเนา เป็นวันที่ 2 ของเทศกาลปีใหม่หลวงพระบาง ถือเป็นวันกึ่งกลางของศักราชเก่ากับศักราชใหม่ วันนี้ขบวนแห่วอ หรือขบวนแห่นางสังขารจากวัดมหาธาตุหรือวัดธาตุน้อย จะเดินมาตามกลางถนนกลางเมือง ไปยังวัดเชียงทอง ขบวนแห่จะประกอบด้วยคณะสงฆ์ของเมือง ขบวนปู่เยอย่าเยอ ผู้มีพระคุณมาแต่โบราณของชาวหลวงพระบาง ซึ่งเป็นจุดรวมความสนใจของผู้คนมากที่สุด และขบวนนางสังขาร ซึ่งเชิญศีรษะท้าวกบิลพรหมมานั่งบนสัตว์พาหนะ มีขบวนช้าง ขบวนฟ้อนนางแก้ว และขบวนการแสดงของชนเผ่าลาวเผ่าต่างๆ เข้าร่วมด้วย ขณะที่ขบวนแห่วอผ่านมานั้น ชาวบ้านจะพากันออกมาสรงน้ำพระสงฆ์ ขบวนแห่วอและนางสังขารทั้งเจ็ดนั้นจะมาสิ้นสุดที่วัดเชียงทอง เชิญศีรษะท้าวกบิลพรหมเข้าไปฟังธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ในสิมของวัดเชียงทอง